โปรโมทตัวเองหน่อยค่ะทำไมถึงไม่เอาเมียคะ
อืม เพราะอะไร
เข้ายัง
เข้าแล้วมาพูด
เอาแล้วเอา ทำไมถึงไม่เอาเมีย
อืม
อันนี้เข้ายัง
เขาถามให้พูด้ไหนฮะ
เข้าแล วพูด
อันนี้ผมชื่อบักโด่งนะ
อ่า โอเค
โด่งมันนอกคอกนา
อ่า โอเค
บ้านโคอีตู้
อืมอืม
โคกสมู
อ่า โอเคโอเค
อืม ตอนนี้มาอยู่บัญญาโคกกระท่อม
อืมอืม
โคกกระท่อมซิตี้นะจ๊ะ
อ่า โคกระท่อมซิตี้
เออตอนนี้อยู่กับ ลูกหลานปู่ย่าตายายกันนะ
อืม
ตอนนี้ชื่อบักดอง
อืม
อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าโด่งดัง
อ่าโอเค
โด่งดังยังไม่จบอะไรต่อ
อืม ยังไม่จบ
อืม
อะไรต่อ
แต่ตอนนี้บ้านเราสงกรานต์นี่มากันเด้ออืม
อืมอืม
เพราะว่างานเยอะๆแล้วเดี๋ยวเราจะต่อยมวยโชว์กับวัดดอยไฟ
อืม
ฉายานักมวยคืออะไร
อืม
ไม่บอกครับอืม
อืมอืมโอเค
ไม่บอก
กลัว
แต่มากันนะมากัน งานสนุกอืมงานสนุก
อืม โอเค
มีแต่คนรักกันทุกคน
โด่งรักทุกคนใช่ไหม
เออรักทุกคน
อืม
อันนี้ก็รักคือกัน
อืม
อันนี้ก็รักคือกันรักคือกัน
จะได้กินไหมมะพร้าวนะจะสอยให้ไหม
ได้กินครับเดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวนี้ครับ
ได้กินวันไหน
เดี๋ยวนี้ครับ
โอเค
โอเค
ขอบคุณมากนะ
ไม่ยายสอนโอเค
<laughs> ไม่ใช่สน
อันนี้โอเคไม่ยายสอนเลยนะ
อยาก ไม่ สน
อ่า คือไม่เฮประโคงก็ได้จบประโคงก็ได้
เขาเรียกน้องมน
อืม อ่ะเรียกแม่ยายสอนก็เรียกเถอะ
ไหน โอ้เฮประโคนก็มีจบประโคนก็ม
อืม
น้อีงมนเขาเปลี่ยนชื่อน้องมน
อ่ะสำ ยังไม่มีเมีย
ทำไมถึงทำไมถึงไม่มีเมีย
เอามาเป็นภาระเราทำไม
อืม
เราอยู่คนเดียวยังเอาตัวแทบไม่รอดเลย
อืมอ่า
ในตอนนั้นบอกว่ามีแต่คนไม่คือ
โด่งไม่คือหรอกจะเอามาให้คือทำไม
นี่
อืม
อย่า
เอาไปสตาร์จะ เดี๋ยวไล่มากันเยอะแยะเลย
อืมเดี๋ยวไลน์ให้ไง
เดี๋ยวไล่มาเยอะแยะเลย
เออปีใหม่อยู่บ้านไหม
อยู่ครับ
อือหือ
ไปเอามะพร้าวมาให้นี่มนกินป่ะ
อืม
คำพูดคือคำพูดเนาะ
อ้าวก็ไปเอามาให้น้องมนกินมา
ลูกแล้วกี่บาท
สองลูกกักหนึ่ง
อืมโอเค
อันนี้ขอ
สองลูกกักหนึ่งโอเค
แต่
สามสามไป
อืมสามไปเนาะ
กักหนึ่งต้องสามสิบบาทไม่ใช่นี่
โอ
อืมสามสิบ้ห้า
ยังไงก็ขอก็ได้ดงดง
สามสิบสามห้าเพลง
อืม
โอ้เป๊ะ
พูดไปซื้อบ้านยาใจลูกละสิบบาทมะพร้าวน่ะ
อืม
อืมอันนี้มันคาต้น
อืม
กะค่าต้นนะเองบ้านยาใจก็ค่าต้นแต่ว่าต้องซอยเองลูกละสิบบาท
อืม
อันนี้ดง ดงกระดือกระดือไปดงก็เอามาเ
มัน
กันนั่นแหล
อาพากิน
เป็น
ะ
เนี่ยๆก็ได้
บ้านยาใจก็ค่าต้น
ค่าค่ากระดึบเหรอ ค่าเทคนิคเหรอ
กำลังไงนะ
ด้วยบ้างเก็บเศษ
ไม่มีไงไม่มีมีแต่ของโด่งแต่อันนั้น
อืม อืม
อันนั้นจะตายพ่ายเราเด้อต้น
สามลูกกักสามลูกกัก
ตาย ก็เอาไปเก็บเองไป
อืม
<laughs> เก็บเอง
ปาหวีแกเคยพาหนูไปเก็บดิ อืมไปไปเอามาไปนะฮะ
ไปเอามาป้าอย่าเมื่อมาทำตาหวานตาเปรี้ยว
อืม
แล้วข่วงจะกลับมาด้วย
ไหนลองโมโหอีกดิทำท่าโมโหอีกนิดหนึ่งอ่ะ
ฮะ
อ่านะเลิศ
มันยังไงกัน
เออ
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวเอา